อ่า นี่มันตั้งชื่อเพจนี้เลย
สรยุทธ สุทัศนะจินดากรรมกร
ไม่ใช่อันนี้ของพี่
ตายแล้วทำไมบอกผิดนี่คุณผู้ชม <laughs> ปิดไป
อัน คือเดี๋ยวไปบล็อกพี่หมดเลยตายเลย ชื่อจริงอันนี้ผมเอามาโพสต์ไอ้ข้างล่างเนี่ยปลอม
The best
มันตั้งชื่อว่า
The best กรรมกรข่าว วี หนึ่ง
เออไอ้พวกวีเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมมาจากอะไร
เวอร์ชันเหรอคะ
คือ เป็นเพจประเภทบอก วี หนึ่ง แปลว่าโดนปิดไปก็เปิด วี สอง วี สาม วี สี่ ไม่ใช่มดแดงนะ
อืม
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งผมยังไม่เคยถูกปิด แต่ที่จะพูดต่อไปนี้อาจจะโดนในสองสามวันนี้
<laughs>
เพราะอะไรท่านผู้ชม มิจฉาชีพดูภาพเต็มสิ นี่ เป็นภาพนี่ เฮียหลงเซียนไพ่เผยเคล็ดลับมีบ้านมีรถบวกเงินอีกสี่สิบล้าน The Best กรรมกรข่าว วี หนึ่ง ซึ่งมันแอบอ้างพี่หน้าเนี่ยใช้โลโก้เดียวกัน
ค่ะ
บ้านสามหลังรถหรูๆขับจะมีสักกี่ที่ที่ให้คุณได้เฮียหลงการันตีอย่ารอช้าคลิกเลย
คืนหนึ่งสี่แสนห้าแสนเฮียหลงการันตีฝากถอนออโต้ สมัครตอนนี้รับโบนัส หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำเทิร์น แอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี่โฆษณาให้มันเลยว่ามันเป็นมิจฉาชีพ บ่อนอานันต์ออนไลน์
ใช่ เฮียหลง
แน่นอนเลย คือ มันเหมือนพี่ไปการันตีเลย
อืม
เห็นปุ๊บนี่กลัวทันทีเลยตำรวจจะเรียกไปให้คุณมาโฆษณาเหรอ เนี่ย
แล้วแล้วเป็นเพจที่ boost post คือเป็นสปอนเซอร์เนี่ยซื้ออะซื้อ ad อะ
กำลังจะพูดตรงนี้ พี่ได้โพสต์ออกไปแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมน้องไบรท์ มีคนเขียนเขาบอกเออ ได้รายงานไปแล้วค่ะ รายงานให้เลยนะ
report ให้
แฟนเพจเนี่ยน่ารักจริงๆ report ให้เลย ปรากฏ Facebook ตอบกลับมาว่า อาเพจนี้เขาไม่ได้ผิดกติกาอะไร
อ้าว มันเป็นมิจฉาชีพ
มีพี่ไม่ได้แคปมา อ่าเพจนี้เขาไม่ได้ผิดกติกาอะไรของของ Facebook
อ๋อเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกหรือเปล่าคะ Facebook น่ะ
เอ่อ
ดูก็รู้อ่ะ
เอ่อ เพราะมันได้สปอนเซอร์ใช่ไหม
อื
ได้รับการสนับสนุนคือมัน
ม
boost post
ก็คือซื้ออ่ะ จ่ายเงินให้ Facebook อ่ะ ใช่ไหมคะ
เออ นี่เพราะผมไม่เคย boost ใช่ไหม
พี่ฮงบอกว่าใช่
ต้อง เสียใจตังค์ ไม่ เพราะรู้สึกว่ามันต้องให้มันธรรมชาติ
เป็นออร์แกนิก
เกินไป ปรากฏว่านี่สปอนเซอร์มันก็จะเหมือนกรณีมิจฉาชีพทั้งหลายนิยมมาเลย ที่เขาต้องตั้งเป็นศูนย์ขึ้นมา
เอ โอซี
เพราะอะไรเพราะมิจฉาชีพเนี่ยมันจะไปซื้อสปอนเซอร์คือ boost post
ค่ะ
พนันก็ดีหลอกลวงก็ดีอะไรก็ดี ได้รับการสนับสนุนทั้งนั้นเลยภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะสปอนเซอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
สปอนเซอร์ค่ะ
ก็แปลว่าจ่ายตังค์ให้ boost post
ใช่
ถ้าเราจ่ายตังค์จริงคนคนเห็นเพิ่มอีกพันคนจะได้จำนวนตังค์เท่าไหร่ยังไง นี่
อืม
มันเป็นภัยแล้วนะ
อืม
ทั้งหมดที่ที่พูดไป เพจผมว่าจะปลิวภายในวันสองวันหรืออาจจะถึงวันนี้ เพราะ
เพราะคนไป report ผิดอัน
กรรมของกูจริงๆน้องไบร์ทเคยได้ยินไหม กรรมของกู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 
พี่แอดคาราบาวเหรอคะ
ประมาณนั้น ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งนี่ มันเป็นความทุกข์มากจริงๆเออ มันเป็นพนันแท้ๆไอ้หรือต่างประเทศเขาไม่ผิด ฮะแต่มันมาแอบอ้างพี่มันก็ควรจะผิดใช่ไหม
หรอ ใช้รูปเราอ่ะ
ฮะ
หรอ เหรอคะ
เออ เนี่ยแล้วก็ น้องไบร์ทสังเกตดูตอนนี้มีการแถลงทุกครั้งขายทุเรียนก็บูธสปอนเซอร์
ใช่
ทุเรียนทิพย์อ่ะ
ใช่ใช่
ขายอาหารทะเลก็บูธสปอนเซอร์ที่เป็นทุอ่ะปูทิพย์ปลาหมึกทิพย์อ่ะ สั่งแล้วไม่ส่งของอ่ะหลอกอ่ะ
เคสที่น้องไบร์ทส่งมาอันนั้นน่ากลัวกว่าด้วย
คืออะไร
อันไหนนะคะ
อันที่น้องไบร์ทส่งมา
อันที่มีแอบอ้างไบร์ทกับพี่ยุทธน่ะเหรอ
อ่าอันที่ ใช่ที่แอบอ้างเป็นสองคน
แล้วว่าอะไร
ไม่ได้ขายของแต่หลอกเก็บข้อมูลเรา คือคลิกเข้าไปจะสั่งซื้อของ มันไม่มีให้ซื้อของแต่ให้เข้าไปกรอกรายละเอียดและเก็บข้อมูลเรา
อืม อันที่ แล้วตอนนี้พี่ฮงปิดไปได้ยังคะ
ปิดไม่ได้
เวรกรรม
ท่านผู้ชม
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมเป็นเหยื่อนะ
เออเนี่ยเนี่ย กูจะแย่อยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือเข้าใจว่าตอนนี้คนจะเห็นเห็นชื่อกรรมกรข่าวหน้านี้มาบล็อกไปก่อนเลย ตายห่า จริงๆนะ หรือยังไง
ของใหม่แล้วพี่
ฮะ ไม่นี่มันเป็นภัยคุกคาม
แล้ว คุณผู้ชมบอกว่าบอกว่าให้ติดต่อ Facebook ของไทย เราติดต่อได้ไหมคะ พี่ฮงติดต่อแล้ว
ฮะ คือ pattern ที่มีการปลอมผมแล้วไปฝากแปะลิงก์ตามโพสต์ต่างๆเพจต่างๆมันง่ายมาก
อืม
มันดูเกาะสู่ทัศนจินดานามสกุลเนี่ยก่อนคำว่าดา มันเติมอักษรเข้าไปสองตัวอะไรก็ได้มั่วๆไปแล้วก็กรรมกรข่าวมาเปลี่ยนเป็นกรมการข่าว ไอ้ที่เคยนำเสนอเปลี่ยนแค่นี้
ก็เปิดได้
เป็นพัน
ใช่ก็
มันเอาพชัยชนะสองตัวสลับกันสนุกสนานหมด
สลับไปมา อืม
แล้วใช่ไหม
เออ ทำยังไงดี
นี่วันก่อนสืบนครบาลบอกกำลังสืบให้เดี๋ยวจะดำเนินการ นานไปแล้วนะ ฮะ
<laughs>
เออ ใช่ไหม อ้าวนี่ปิดท้ายไม่มีอะไรท่านผู้ชม ผมรู้ คนที่ติดตามข่าวจริงๆนะถ้าเป็นแฟนกรรมการข่าวเนี่ย อุ่นใจได้เลยถ้าเป็นแฟนจริงๆ
ค่ะ
อาจจะอย่าบล็อกนะอย่าพลาด
<laughs>
ผมก็จะว่าท่านรู้อยู่แล้วถึงมาติดตามเพจกรรมกรข่าว
ค่ะ
แต่เกรงคนจะไม่รู้จะตกเป็นเหยื่อแล้วไม่ได้ติดตามเพจผมหรอกแต่บังเอิญไปมันขึ้นฟีดอย่างนี้ไง
ค่ะ ใช่ ก็ไปกด
ใช่ไหม
ค่ะ
หรือบางทีไปแปะลิงก์ตามเพจอื่นๆ
อืม
ก็ไปหลงกดเพราะฉะนั้นต้องบอกต่อกันว่าให้มา follow กดไลค์เพจจริง
อืม กรรมกรข่าว
ถูกต้อง
ค่ะ
ต้องมากดไลค์เพจจริง follow เพจจริงแล้วท่านจะรู้และต่อไปนี้ขออนุญาตประกาศสงครามกับ Facebook เอ้ยไม่ใช่ ประกาศสงครามกับพวกนี้หน่อย
<chuckles> อืม เฮียหลง
โดนเยอะเหลือเกิน และประเภทเอารูปเราสองคนไปขายของนะ
ใช่ อันนี้เยอะมาก
เนี่ยเนี่ยมันแก้แค่นี้
ใช่ค่ะ ก็มีเป็นพันๆแล้วอะ
น้องไบร์ทเห็นไหมไอ้ตะกี้สิตะกี้ดีแล้ว
เห็นค่ะ
ตะกี้ตะกี้มันเห็นชัดดี นี่
เนี่ย
แค่เนี้ย
แล้วพยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ตัว
นี่อันแรกเนี่ยใส่ทั้งผู้เท่ากับวอแหวน
สลับกันไปมาก็เป็นวอแหวนทอผู้เฒ่าก็ได้อีกถูกไหมคะ
เออมันสลับไปสลับมาเนี่ยแล้วก็กำมันต้องกำใช่ไหม
กรรมกร
นี่มันกลม
กรมกรข่าว กรมการข่าว
อ่า อ่า มีติ๊กสีฟ้า ผมมี ของจริงมี ของจริงนี่มีติ๊กสีฟ้า
ใช่ อืม
นี่ นี่เกรงว่าเนี่ยคนจะบล็อกเดี๋ยวยอดผู้ติดตามจะลดลงนะ กลัวมากเลย
พอเขา <laughs>
เฮ้ย ใช่ไหมก็ขนาดน้องไบร์ทเริ่มต้นอ่านตะกี้ยังผิดเลย
<laughs>
ไอ้มันปิดทำไม พี่เขียนข้อความลงไปเบอร์ทำไม ไม่น้องไบร์ทอ่านสิ
มิจฉาชีพ สุด บูสต์โพสต์ด้วย
อันนี้เป็นรายการออนไลน์เราทำได้เต็มที่ นี่มันคือมิจฉาชีพซึด บูทโพสด้วย ผมไม่ได้ว่าใครนะ ซึด จริงๆคำนี้มันพูดได้นะนักคอมอ่ะ อารมณ์นักคอมมันพูดไม่ได้ไหมไอสัตว์ นี่แบบนักคอม นักคอมที่ออกหนังทีวีเยอะแยะ อ่ะ โอ้ยสัตว์เนี่ยสไตล์นักคอมใช่ไหม ไม่รู้อะไร
ค่ะ
เราต้องอ่านให้เป็นสไตล์นักคอมผิดตรงไหน
นะคอม
เบลอ
อีกทีไหมคะ
ไม่มันต้องออกอารมณ์นักคอมนะ โอ้ยสัตว์ นี่อารมณ์นักคอม นี่ผมแบบนักคอม ฮะ ด้วยความเรื่องถึงนักคอมนะ ที่ท่านจากไปเนื่องมาจากโควิดเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะอืม
นะ เสียงพี่ยังก้องหัวผมอยู่เลยในระหว่างที่เห็นเรื่องพวกนี้
อืม
อุทานตลอดเวลาเลยเมื่อวานนี้ตั้งแต่เห็นไอ้สัตว์ อันนี้เป็นการคิดถึงนักคอมไม่ได้ว่าใครเลยจริงๆมันเป็นสำนวนซึ่งความจริงมันต้องบรรจุไปเป็นคำแห่งยุคสมัยนะ
อืม
เราอย่าปฏิเสธความจริงมันเป็นคำแห่งยุคสมัย
ค่ะ
ใช่ไหม อ้าว อ้าวมาเต็มแล้วเห็นไหม